10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
ครับเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับการเคหะแห่งชาตินะครับก็ได้มีการจัดงานครบรอบการก่อตั้ง 40 ปีนะครับโดยได้ดำเนินการปรับองค์กรครั้งใหญ่ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการรณรงค์การใช้ธีมสีฟ้าทั้งองค์กรพร้อมทั้งพัฒนาผู้ปฏิบัติงานให้ความสำคัญกับงานด้านบริการนะครับเน้นความต้องการของลูกค้าเป็นหลักรวมทั้งปรับปรุงด้านกายภาพภายในสำนักงานใหญ่ครับแล้วก็สำนักงานเคหะชุมชนให้มีความทันสมัยภายใต้โทนสีฟ้าทั่วประเทศเห็นแล้วก็สบายตาด้วยนะครับนอกจากนี้ยังขานรับนโยบายรัฐครับเตรียมขยายโครงการที่อยู่อาศัยตามแนวรถไฟฟ้า10
ค่ะ
สายทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เผยแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตผนึกชุมชนร่วมรณรงค์ชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืนนะครับอีกทั้งล่าสุดก็จับมือกับ PRCUD ซึ่งก็เป็นองค์กรพัฒนาที่อยู่อาศัยจากสหรัฐนะครับจัดเสวนาวิชาการนานาชาติดึง 15 ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับรวมถกประเด็นกระบวนทัศน์ใหม่ของการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเมืองของประเทศไทยนะครับระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคมนี้ไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติพูดถึงงานนี้กันครับ
มานะคะการแห่งชาติภูมิใจที่ได้สร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนมานะคะกว่า 700,000 หน่วยนะคะวันนี้มีประชาชนที่อยู่อาศัยในโครงการของการแห่งชาติกว่า 3 ล้านคนเรามีชุมชนอยู่ในทั่วประเทศ 400 ชุมชนนะคะ จุดเป้าหมายของการแห่งชาติเนี่ยเพื่อสร้างให้ชุมชนที่น่าอยู่ชุมชนเข้มแข็งนะคะชุมชนสามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้โดยการแห่งชาติจะเตรียมการนะคะในเรื่องของการให้ความรู้นะคะในเรื่องของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆเพื่อให้ชุมชนเนี่ยเมื่อครบ 5 ปีแล้วเนี่ยเขาสามารถบริหารจัดการชุมชนของเขาเองได้ต่อไปอะค่ะ
อยู่บ้านแบบสวยอยู่บ้านแบบมีความสุขชีวิตก็เป็นสุข
อืม ค่ะ ใช
นะครับเมื่อสักค่รู่นี้ก็คุณอัมพารุ่งปิติรองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติครับ
ใช่ขอบคุณที่สร้างสังคมน่าอยู่ให้กับคนในชุมชนนะคะ
10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง